โอเคครับสวัสดีคุณอยู่กับผม CHOGON Gam นะผม วันนี้จะมาเล่นเกม Dream League Soccer กันนะผมมา อาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะผมพอดีรถไว้มันดังมาก มาลงกดเลยนะครับ ลิงก์ไม่มีนะผมพอดีลิงก์ไม่เป็น เฮ้ย เฮ้ยซื้อไม่ได้ มันค้าใช่ ผมก็เล่นไม่เก่งมาก ก็ไม่ซื้อดีกว่าการ์ดมีเรียบ เริ่มเล่นกันเลยครับ นี่สิ่งนี้ เราผมขออนุญาตหาเพื่อนแป๊บนึงครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผม คลิปนี้ก็จะนานหน่อยนะเราใครเป็นสิ่งนี้ เล่นไม่เก่งนะผมก็บอกเลย เก่งก็ไม่มากครับ วิดีโอยิง เอ้ยอุ้ยไม่เข้าอ่ะ หนาวออก
The team swap possession. Dangerous
เฮือหน้าแหก
Let's take another look at that.
ความเช้าหนูแล้วเฮือ โดยิงครับ ไม่เข้าแน่เลยผม ยิงฟรีคิกไม่เก่งครับไม่เหมือนน้องผม ตอนนี้อยู่ปทุมครับอุ้ยอัดโก ขออภัยนะผมไม่ได้ยินเสียงอะไรก็แค่ โดยิง ขอไป มารับ โอ้โหล้มเลย เกมนี้นี่ผมเพิ่งโหลดมาเล่นเมื่อวันอาทิตย์เพราะวันอาทิตย์ตอนบ่ายผมก็ได้โรนัลโดเลยนะครับ เล่นเยอะจัดเลย อุ้ยโอ้โหหน้าแหก ขาหักเลย โดเรา ยายตรงเข้าแน่นอน เข้าบูโก อุ้ยโอ้ไม่เอาไม่ทัน โอ้ยแย่ไม่ได้ยังไม่ได้ โดโด เหลือโรนโดอยู่นี่ เราได้บอลนะ
Defender regains possession. That's well out by the defender.
โอ้โห พุ่งเข้าไป
He read that one absolutely perfectly.
จบแมตช์นี้ ก็ต้องจบคลิปเลย
The team swap
นะผมพอดีแม่ ให้นอนแล้วนะ
Well-timed tackle. Evra.
ครึ่งแรกยังไม่หมดเลยนะเนี่ย
And he's won it back for his team. Well cut out.
อาจจะไม่ค่อยพูดมากนะครับผม เอ้ยอุ้ย
Shoots! He really should be hitting the target. Let's see how close that one was to going in.
<coughs> แมตช์แรก ผมนี่
And they get a goal to kick-start the game.
<coughs> ไม่ชนะอย่างแน่นอน <coughs> เล่นมาหนักครับ
He's cut it back inside.
เราจะหมดแล้ว ผม
Well-timed tackle.
แล้วคนที่เล่นก็
Evra.
หาโหลดเอาในเพลย์สโตร์นะผมเขียนว่า
Ronaldo.
ฟุตบอล
Ronaldo!
นะผมอันแรกแล้วที่มันจะเป็นรูปคนยืนใส่เสื้อ สีส้มกับ
This game really hasn't ignited.
ดำนะผมโอเคครับคุณอะไรก่อนไปแล้วโหลดมาเล่นนะ เล่นสองคนได้เลยผมเอาแล้วนี่ไปแล้ว
So, neck and neck at half-time.
มาร์ค
The next 45 minutes should prove decisive here. Evra. It's level.
ไม่นะ
It looks like this team are game for the win today.
นี่ไงนายนี่ไง
Oh, and dispossessed there.
โชกเข้าไปหนึ่งที
Ronaldo.
วิ่งมาอุ้ยเจ้าไม่น่าหยุดเลยเรา
Well cut out.
เพื่อจะยิงยังไงกดผิด
Evra! And that's well wide. Let's see that.
ผมนี่ต้องเริ่มใหม่เลย บึ้ ม
Sends it long. Well intercepted.
อุ้ย
Oh, he did really well there. Evra.
มาแล้วโรนโดเรา
Ronaldo.
อุ้ย โรนโดเลยโดนแย่ง
Have the ball again. He showed a bit too much to the opposition there.
อันนี้กูศักดิ์ศรีได้ อยู่ ส่งให้พี่โดได้ไหมได้ครับ
Ronaldo
พี่โดมาแก้มืออีกทีนะครับพี่โดยิงครับ
gets the shot in.
เอ้
His teammates swarm him, and rightly so.
ย
Great start.
ในสุดผมก็ได้1-0แล้วผม อุ้ยโทษครับ ได้1-0ขอดูภาพช้านะครับ เดี๋ยวพี่โดเลี้ยงมาพี่โดเลี้ยงมา ยิงครับพุ่ง สามเหลี่ยมจตุรเทพโคโค
Well, that's been coming. He'll be pleased getting on the score sheet. Can he add to it? And the crowd are well behind their team now they've got their goal. We're back underway. Well to win the ball back.
ทำไมปุ่มไม่ขยับ
Defender then back on the ball.
ล่ะ
Well read. What a well-timed tackle.
นี่เดี๋ยวสกัดแม่งเลย เฮือไปเลย
Evra.
นี่ถ้าใครรู้ชื่อก็บอกด้วยนะผมไม่ดี ไม่เก่งเรื่องฟุตบอลเอ้ยเต็มโก
Good! And that is a fantastic goal.
โรนโดเราวิ่งเร็วจัง โอ้ยงอนครับเตะแม็กเฮือสามเหลี่ยม
That could be a really important goal in this football match.
ในที่สุดเราก็ 3-0นะผม
Who knows? And he's back in possession.
เอ้ย ไม่โรนลโดเราวิ่ง ไม่ทัน
Well taken by the goalkeeper. He chooses to throw this one out. Oh, well timed.
โอ้กรรมการไม่ให้ด้วยเมื่อกี้ อ่ะมันจะเลี้ยงอะไร What the heck อะไรวะ
Ronaldo!
อุ้ย
Oh, that was a real chance.
เมื่อกี้ได้ยิงโหดวันนี้ นี่เข้าเลยนะผม
Well, surely all they can do now is grab a consolation goal. There's not much time left, and it seems all over.
โอ้
Hoisted upfield now.
ไม่เราไม่ใช่คนที่ทำออก
Ronaldo, that's good work by the defence.
เย้โร นลโดเราได้
Just offside.
อะไรเนี่ย
It's offside by some distance. Let's have a look at
ล้ำเหรอ
Sends it forward.
ออเจตโฟถ้าเวลาเราวิ่งแล้วเราจะเลี้ยงบอลให้กดตัว B นะ เหมาะสำหรับ
Fantastic
ชนะแล้วผม
side as they book themselves a place in the next stage of the competition.
ฝึกทีม แต่ผมก็ต้องขออัปเกรดตัวก่อนนะผม เฮ้ยอะไร อะไรขึ้นตัวนะ
Shame I'm just never near to hear you say forevermore.
เฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่ มันคิดเรื่องกับเพื่อน
You was the
ผมจะลองเอาอัพให้นี่ให้เต็มนะมันจะเต็มนะผมนะ เต็มแล้วครับโอ้โหในที่สุด นี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ เอ้ย ครับสวัสดีครับคุณดูคุณซาทีวีแล้ว